มีตัว ช่องดูดน้ำ นั่น ปลาเล็กขึ้น เฮ้ย เฮ้ย ไม่เล็กนะเนี่ย กัดไม่ติด กัด แต่ต้องตั้งการดมินๆนะครับ ถ้าเป็นปลาช่อนตัวน้อยอะ เดี๋ยวมาดูกัน กีจุ๊บมาสองที ปลามันกัดเบานะครับ เห็นปะติดเลย <laughs> จะให้ดูตัวแค่ไหน เทคนิคเลย คือถ้าเราไปตกแล้วปลามันกัดเบานะครับ เนี่ยครับ เราใช้ ตั้งการ์ดให้มันหมิ่นนะครับ เพราะว่า ปลาตัวเล็กแรงกัดมันน้อยนะครับ มันก็เลยทำให้แบบไม่ค่อยได้ตัวนะครับ นี่ครับ ตั้งการ์ดหมิ่นๆนะครับ ก็ใช้เป็นทีเล็กครับผม ไม่ได้รักเขาตกนะครับ บางคน <laughs> นึกว่า รักเขาตกเปล่าอันนี้มันเป็นช่องดูดน้ำนะครับ นะครับ ช่องดูดน้ำฝั่งนี้ก็เป็นคลองนะครับ คลองยาวเลย ตีได้ครับตีได้หมดนะครับ ลองดูนะครับทีเล็กก็ใช้งานง่ายนะครับ ตีกอครับ มี action ในตัวแล้วก็มีเสียงเรียกนะครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ก็กัดโดนครับนี่ครับ ใช้เทคนิคนิดนึง ก็ตั้งการ์ดมินๆครับ กัดติดเลย ตัวก็ป้อยเดียว <laughs> เก็บไปก่อนครับผม โอเคผม ลองดู ใช้งานได้ง่ายครับ ลองแล้วจะรัก สุดยอด ได้ลุ้นนะ ในป่าครับ ลองลากเข้ามาในป่า โอ้โห ทิ้งบอม อืมของตกปลาอยู่ในป่านี่ อุ้ยอุ้ยอุ๊ยจุ๊บไม่โดน จุ๊บไม่โดน มันขยับตรงไหนทีตรงเนี้ย ไม่คิดว่ามันจะกัดนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อย หยอด ตอนแรกกัดผิดนะครับ นี่ครับเม่นยางแคะครับผมก็ คือ จะบอกว่าปลาเนี่ยมันกัดในป่าเลยนะครับเพราะว่าข้างนอกเนี่ยคือคนตกเยอะครับ นี่ครับ <laughs> คนตกกันเยอะแล้วก็ คือตีเข้าไปในป่าลากมาไม่คิดว่ามันจะมีปลากัดนะครับ เห็นมันหวั่นหลายทีแล้วก็ลองลากๆผ่านมาหลายรอบอะหลายรอบต้องใช้คำว่าหลายรอบแล้วปลามันลอยตรงนั้นอะลอยตรงป่องครับ แล้วก็ รอบต่อไปก็ตีให้มันตรงครับแล้วเขย่าเขย่าครับมันก็เลยกัดเลยนี่ครับเม่นยางแคะครับผม บอกแล้วใช้งานง่ายนะครับลุยได้นะครับมีการสวะในตัวต้องลองดูครับใช้งานได้ง่าย ปัดเป็นติด การันตีต้องลอง ขนาดนี้แล้วไม่ลอง <laughs> มันจะพูดยังไงละ <laughs> จริงๆ สุดยอดเหมือนปลาช่อนมันลอยๆอยู่นะครับ นะตรงก่อนถึงไอ้โง่นะครับ ปลาช่อนลอยตัวหนึ่งครับ ปรับ ไหม ติดไอ้โง่ไปแล้วมั้ง <laughs> เขาดักไอ้โง่ฝางทางนะครับ เฮ้ย เอ้าโดนเลย โอ้โหตัวผอมนะครับ ผอมเลยเดี๋ยวปลดเราก็ปล่อยนะครับ ผอมมาก เขา ปลามันไม่มีอะไรกินหรือเปล่าไม่รู้นะครับ หล่อเลยได้ข้างทางนะครับดูดิผอมหุ่น นี่สุดยอดเลยดูดิหัวกับตัวนี่ไม่สมส่วนกันเลยนะครับ จะปล่อยฝั่งนี้เดี๋ยวก็ ไม่ได้เรื่องอีก เนี่ยครับกัดเป็นเม่นแคะครับ กัดอาจจะมองไม่เห็นนะครับ อยู่ข้างล่างนู่นนี่ครับเม่นยางแคะ บัดเป็นติดครับผมเดี๋ยวปลดก่อนแล้วก็จะปล่อยนะ ก็คันก็เป็นคันของแอร์เกียร์นะครับผม อันนี้ผมช็อคอันนี้ช็อครอบนี้ผมใช้ใหญ่นะครับต่อไปผมก็จะไล่หาตีชะโดละอันนี้ใช้เป็น60 ปอนด์เลยนะครับ ให้ช็อคใหญ่เวลาตีก็มัน ตีเข้ากิ่งไม้มันม้วนนะครับมันจะสปริงตัวออกไวนะครับ สปริงตัวง่ายนะครับแล้วก็ทำให้แบบไม่ติดนะครับ ดูสภาพไม้นะครับนี่ แต่ผมจะปล่อยที่เดิมเลยนะครับเพราะว่าไม่รู้จะปล่อยตรงไหนแล้วอะ ปลาผอมนะครับเขาดักล่อฝั่งไว้แล้วเห็นปะ ปัง ดำน้ำไปแล้วไปแล้ว ก็ผอมเกินพิกัดแล้วปล่อยไป โอเคครับผมกับหมายข้างทางครับเมื่อกี้ พอดีเห็นมันลอยๆนะก็เลยจอดรถตีครับได้ผลเลย กับคัน แอร์เกียร์ครับส่วน PE ก็เป็น P3 ครับผมนี่ เส้นใหญ่ๆหน่อย เน้นสายดึง เน้นโหด คือไม่ได้เน้นแบบ นิ่มนวลเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมตีเข้าป่าครับเข้าป่าตีกิ่งไม้แล้วก็ดึงดึงแบบนี้ มันก็จะทนหน่อยทนแรงหน่อย ส่วนกิฟผมใช้เป็นเบอร์1ครับตอนนี้ก็ใช้เป็นเบอร์1ตลอดแล้ว ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปนะครับ โอเคครับผมฝากไว้ด้วยเป็นยางแคะ สุดยอด